โอเค สวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กับผมรัฐในเกมเมอร์นะครับ ก็จะมาสอนวิธี ศูนย์จุดสิบสี่ ครับ โอเค ขั้นแรกกดไปที่ Google มันจะเป็นตัวแอปก่อนนะครับ ขั้นที่สองกด get app ครับ กดเข้าไปครับ ครับ กดอันที่สองครับ เอ้ย อันแรกครับ อันแรก โอเค กดไป นี่ครับ คราวนี้ก็กดดาวน์โหลด แล้วคราวนี้มันจะมีอะไรยุ่งยากไม่รู้ โอเค แต่คราวนี้ผมก็เอามาแล้วล่ะ นี่ Get App สมมุติมันมาอย่างนี้ แล้วก็พิมพ์คำว่า Minecraft ครับ โอเค พิมพ์ปุ๊บ มันจะเป็นอย่างนี้ แล้วก็กดครับ กด get ครับ กด Minecraft ครับ เอาเวอร์ชันอะไรก็ได้ รอครับ อย่ากด Open in browser นะครับ อย่ากดครับ รอก่อน อืม รอ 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 ครับ รอมันโหลดสี่วิสาม สอง หนึ่ง โอเค กด skip this ad ครับ คราวนี้ก็กดดาวน์โหลดครับ เงาะชื่อเงาะครับ คราวนี้มีสองอันก็รอมันไปก่อน ครับ รอก่อนครับนิดนึงครับ โอเค ออกก่อน ครับ มาครับ เราลบทิ้งแล้ว โอเค โอเค เดี๋ยว รอก่อนนะครับ ขี้เกียจตัด ตัดแล้วเดี๋ยวลืมกดเล่นอีก โอเคครับ มาครับ กดครับ กดไปยังก็กดติดตั้งครับ รอครับ รอครับ รอ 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 รอครับ รอ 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 รอกอกซ่าซ่ารอ รอกอกซ้าย รอ รอกอกขวา รอ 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 แป๊บหนึ่ง รอก่อน รอครับกำลังรอติดตั้งครับหนึ่งครับ รอ โอเค เดี๋ยวมาตอนที่มันไม่เอาดีกว่า ทำให้คลิปยาวๆหน่อย มาเลยตอนนี้ ไป เออ มาสแลนแตนแตน เออ เดี๋ยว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  โอมจงมา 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 มา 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 มาสิ มาสิ เออ มา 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 โอเคเดี๋ยวมาตอนที่กำลังติดตั้งเสร็จเลยกันครับโอเค ครับระหว่างรอทำอะไรกันก็ได้ครับหรือว่าจะกดออกเลยก็ได้ครับนี่ แล้วพอเสร็จแล้วเดี๋ยวมันจะขึ้นมาตรงนี้เองครับ โอเคครับก็สอนง่ายครับบ๊ายบายครับ อ่าแป๊บหนึ่งสำหรับคนที่ ยังไม่ได้กด sub แล้วกดไลค์กดเข้าไปที่แนวผมครับ กด subscribe ครับ อย่าลืมนะครับ subscribe ครับ มีคลิปที่ไร้สาระและมีสาระเพียบเลย